สวัสดีครับผม <laughs> พบกับผมเชษฐ์ ชาแนลคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็ภารกิจสวงแรงครับผมภารกิจสวงแรงมื้อนี้ก็ เดี๋ยวจะไปให้อาหารเป็ด อาหารไก่เนาะ พวกห่านพวกหยังนะครับเนาะ ไป บ่เคยให้จักเทื่อจะให้เป็นบ่เทื่อเลยครับผม
เอ้าไข่หยังอ่ะ มันคือใหญ่แท้
ไข่เป็ดหรือไข่ห่านพี่น้องนี่คือใหญ่แท้ พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันกกไข่เด้เป็ดมันกกไข่หรือ
เอ้ยมีหอยหน่วยแตกครับผม อีหยัง
มันกินเหรอ คือใหญ่แท้
อุ้ย คือใหญ่แท้พี่น้องไข่อีหยังนี่
ใส่เศษเอามาเบิ่งเบิ่ง มันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
ใหญ่แฮงครับเบิ่งไข่อีหยังนี่ โอ้
สามหน่วยนี่หน่วยเดียวก็เต็มมือล่ะ
โอ้ครับผมใหญ่แห้งเลย
แต่ว่าอันเพิ่นกกนี่เป็น
พี่ครับถ้าพี่กับมี่ครับผม
อ๋อแช่ห่าน ห่านเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ยห่าน นั่นอะไร
อันนี้มันเน่าบ่ นี่หลายหน่อยเลย
ฮะเหรอ โอ้เพิ่นกกไข่
อันนี้เป็ดมันกกไข่เนาะครับเนาะ โอ้ห่านแม่นี่เบิ่งนี่ก็แม่นครับผม
เอาไปต้ม
เอาไปต้มซะบ่ครับผม <laughs> หลายเลยครับผม เดี๋ยวให้อาหารนะครับ อาหารใส่น้อนี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเอามาให้อาหาร
ย่างระวังนะ
ไข่ นี่ก็ไข่อะ
โอ้ไข่เป็ดมีแต่ไข่เป็ดครับเบิ่งหลายขนาด ไข่เป็ดไข่ห่าน ครับ เนี่ยครับผมบรรยากาศบ้านๆเฮาช่วงต้นแรงพี่น้อง ให้อาหารหมูเนี่ยอาหารเป็ดอาหารไก่เนี่ยนะครับเนาะ บรรยากาศช่วงแรงๆกันจังซี่ล่ะครับ เบิ่งไข่ห่านหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ครับ หน่วยบักใหญ่เลย ให้อาหาร เป็ดไก่ห่านนะครับผม เป็ดนี่จังไงวะ
ข้อยว่าแท้เป็นยอมๆไว้โลดเดี๋ยวมันมาเอง พุ่นต้องพุ่นอีกค่ะ ย่างไป เอาหมองนี้นะแถวนี้
เป็นอันเสร็จภารกิจวันนี้ครับผม <laughs> โอเคครับผมพี่น้องแค่นี้ครับผม